อ่ะทีนี้เรามาชมคลิปที่แบบว่าที่เขาพูดถึงในโลกออนไลน์กันดีกว่า
คืออย่างนี้เรื่องราวก็คือว่าไรเดอร์เนี่ยเขาจะไปส่งออเดอร์แล้วปรากฏว่ามันมีความผิดพลาดเขาไปทำออเดอร์เนี่ยเสียหาย
อ่า ใช่ค่ะ
ไรเดอร์ก็เลยตัดสินใจทำยังไงดีกลัวว่าคนที่เขาสั่งซื้ออาหารจะไม่พอใจก็เลยตัดสินใจเนี่ยที่จะซื้อน้ำอัดลมกลับมาให้เพิ่มเติมทีนี้เราอ่ะมีคลิปไปติดตามชมคลิปกันเลยว่าเหตุการณ์นี้จะน่ารักขนาดไหนค่ะ
อืม เออ ค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกผิดมากเลย
เออผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันว่าอยาก
ผมติดงานอื่นด้วยก็เลยต้องรีบไปส่งงานอื่นก่อน
ผมซื้อต่อได้ไหม
ซื้อซื้อต่อได้ไหมคะซื้อต่อ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับลูกค้าไม่ครับไม่ไม่ไม่
ได้ไหมฮะ
ก็ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมผมตั้งใจเอามาให้จริงๆ
เออ จริงๆผมผมไม่อยากรับไว้เท่าไหร่อะพี่
หนูพี่ก็ทำงานไง
คิดไม่ไม่เป็นไรครับคิดว่าเป็น
เออผมเข้าใจพี่ผมเจอมาเยอะผมก็ไม่ได้อะไรอะพี่
เอางี้เอาคนละขวด พี่เอาไปหนึ่งขวดหนูเอามาหนึ่งขวดจบเลย
เออผมซื้อต่อได้ไหม
ไม่เอาครับผมตั้งใจให้ลูกค้าผมเลยนะผมผมตั้งใจจริงๆผมเนี่ยวนมาเลยเนี่ยไปหาซื้อมาเมื่อกี้
เอาจบเลยพี่ <laughs>
จริงๆผมรู้ไม่ได้รู้สึกอะไรผมไม่ได้
เอาอันนี้พี่เอาคนละขวด พี่เอาไปกินหนึ่งขวดหนูเอาหนึ่งขวด แต่ว่าไม่ต้องเอาเงินก็ได้
ไม่ไม่เป็นไรดีกว่าครับผมตั้งใจมาอย่างนี้แล้วนะผมผมขอโทษท่านท่านท่านขอโทษแต่ผมแล้วกันนะผมนะ
เออพี่ไม่เอา เดี๋ยวหนูถ่ายทะเบียนรถจะให้พี่ได้ได้ตังค์เยอะๆ
ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณนะครับขอโทษนะครับลูกค้าเมื่อกี้มัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรกินได้ค่ะกินอิ่มแล้ว
ผมสับเพ่าเองมันเลยไม่เรียบร้อยอ่ะ ขอโทษนะ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่
พี่ผมถ่ายพี่พี่ห
ขอบคุณมากนะครับ
ะ
น่อยได้ไหม
อ๋อได้
เออ
ค่ะจาก
ได้ครับ
ที่ภาพคลิปวิดีโอนะคะใน TikTok ของคุณโอปอ underscore สุชาดานะคะ เธอก็ได้โพสต์คลิปวิดีโออันนี้ แล้วก็มีโพสต์แคปชั่นว่าเจอ Grab แบบนี้ลำบากใจจริงๆ
อืม
อืม แฮชแท็กเกรงใจ แฮชแท็ก GrabFood โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือไรเดอร์ค่ายดังค่ะมาส่งอาหารให้กับเธอ แต่ไรเดอร์เนี่ยได้ทำน้ำซุปหก โดยขอโทษขอโพยไปกันใหญ่เลยอ่าแล้วทีนี้แต่เธอเนี่ยไม่ได้ติดใจหรือโกรธเคืองอะไร
อืม ค่ะ
แต่ขณะที่เธอนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยไรเดอร์ก็ขับย้อนกลับมาค่ะพร้อมกับส่งน้ำอัดลมให้เธอสองขวด
อืม
เจอแบบนี้ทั้งเกรงใจแล้วก็ลำบากใจมาก เธอก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย made my day มากๆเลย อิ่มใจยิ่งกว่ากินข้าว ชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมเจ้าของคลิปแล้วก็ไรเดอร์รายนี้ค่ะ หลายๆคนบอกว่าคลิปนี้เนี่ยทำให้เขารู้สึกดีตามไปด้วย
ค่ะ
เปลี่ยนวันแย่ๆของพวกเขาไปเลยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่น่ารักนะ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าตามปกติชีวิตจริงของเราที่เราใช้แอปพลิเคชันในการสั่งอาหารต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่พอแบบออเดอร์มันมีความผิดพลาด
อืม
อันเนี้ยความคิดเห็นส่วนตัวนะ เขาก็อาจจะเอ่ยปากขอโทษเท่านั้นแหละ เขาก็แบบไม่ได้มีการแบบไปคิดต่อว่าเขาจะแก้ไขเหตุการณ์เนี้ยยังไง
เขาก็แค่แจ้งว่าอ่ะอันนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีการทำ
ค่ะ อ่ะก็คือจบไปอย่างนั้นแต่ทีเนี้ยสำหรับคลิปนี้เลยกลายเป็นว่าพี่ไรเดอร์เขารู้สึกแหมรู้สึกผิดจังเลยฉะนั้นก็เดี๋ยวขอแบบเป็นการไถ่โทษแล้วกันโดยการซื้อเนี่ยเครื่องเครื่องดื่มเป็นน้ำอัดลมให้ส่องขวดอุ๊ยเขาน่ารักจังเลย
ใช่ไม่ได้มีการทำน่ารัก อ๋อ อืม ใช น่ารักเนาะ
อยากจะเจอพี่ไรเดอร์คนนี้นะ